สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ คุณช้างพานันมาที่ไหนนะคะ
โครงการลุมพินีวิวอ่อนนุช สี่สิบหก นะครับ
อืมแถวนี้มีอะไรน่าเที่ยวบ้างเอ่ย
ถ้าแถวนี้นะครับ เพื่อนๆที่เป็นสายช้อปปิ้งนะครับ ก็จะออกได้ทั้งเส้นศรีนครินทร์นะครับ เป็นพาราไดซ์พาร์ค แล้วก็ซีคอนสาย hang out ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะมีตลาดรถไฟนะครับ
อ้าวเหรอ
แล้วก็เดินช้อปปิ้งกันที่นั่นได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็แถวนี้นะ มันยังมีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ศรีนุชด้วย ซึ่งใกล้มากๆนะครับ กับโครงการนี้เดินทางไม่ถึง ห้า นาทีเองแล้วก็จะเปิดให้บริการประมาณกลางปี
อืม
หกหก ครับเส้นนั้น
อ๋อใช่เมื่อกี้ขับรถมาเพิ่งยังเห็นยังทำอยู่ยังไม่เสร็จเนาะ
ใช่ครับหรือว่าเพื่อนๆที่ทำงานย่านสุขุมวิทนะครับ ก็ออกเส้นสุขุมวิทก็ได้นะครับ ก็มี บี ที เอส อ่อนนุชนะครับ เดินทางจากตรงนี้ประมาณ แปด นาทีก็ถึงแล้วนะครับ
อืมโหสะดวกสบายมากๆเลยเรียกได้ว่าดีเยี่ยมเลยจริงๆแล้วก็
ใช่ ทั้งของกินทั้งการเดินทางครบเลยนะครับที่นี่ แล้วก็ที่นี่นะครับจะเป็นคอนโด
อืม
low rise นะครับ นี่ แปด ชั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนกลางนะครับ ก็จะมีทั้งสวนสาธารณะที่เรายืนอยู่ร่มรื่นมากๆครับ ฟิตเนสก็มี
ฟิตเนส
แล้วก็อาคาร
อืม
co-working space นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ทำงาน work from home ก็ไปใช้บริการที่นั่นก็ได้นะครับ
อืม โห facility ครบเลยเนาะ
ใช่ครับ
ยังไงเราพาขึ้นไปชมห้องกันดีกว่าเนาะ
ขึ้นไปชมห้องกันได้เลยนะครับไปเลยแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนห้องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้เลยค่ะ
ห้องนี้นะครับเป็นห้องขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตรนะครับ ซึ่งห้องเนี่ยก็กว้างมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็ตกแต่ง built-in ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เริ่มที่ประตูก่อนเลย เราติดตั้งเป็นประตูแบบ digital door lock ให้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งลายนิ้วมือ แล้วก็กดรหัสก็ได้ หรือว่าแตะคีย์การ์ด มีกุญแจสำรองให้ด้วย ปลดผ่านแอปก็ได้นะครับ ห้า ฟังก์ชันเลยนะครับ ทั้งหมด ถัดมาที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเจอกับโซฟาขนาดใหญ่นะครับ เป็น สาม ที่นั่ง หรือถ้านั่งเบียดๆก็ สี่ นอนก็ได้นะครับ ตรงนี้เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะครับ เราใช้เป็นของคอนเซปต์ให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโต๊ะวางหน้าโซฟาแบบนี้นะครับ เป็นโต๊ะอย่างหรูเลย พร้อมกับผนังด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งเป็นคิ้วไม้สามมิติให้แบบนี้นะครับ พร้อมติดตั้งไฟดาวไลท์เข้าไปที่ผนังให้ แล้วก็มีส่วนนี้นะครับ เราก็จะมีเป็น built-in ของคอนเซปต์ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะครับ เป็นตู้แบบสามทางของคอนเซปต์ทั้งหมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวลองไปดูในโซนของห้องนอนกันบ้างดีกว่านะครับ ห้องนอนนะครับก็จะติดตั้งเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้ให้ เพื่อแก้ความเป็นสัดส่วนให้กับห้องนะครับ ระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอน แล้วก็เผื่อเราปิดเปิดแอร์อย่างเงี้ยแล้วนอนตอนกลางคืนนะครับ เราไม่ต้องเปิดแอร์แรงก็ได้นะครับ ในห้องนอนนะครับ เราก็จะมีเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตให้นะครับ เป็นเตียงแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ พร้อมกับฟูกเป็นฟูกของใหม่เหมือนกัน ทุกชิ้นใช้ของคอนเซปต์นะครับ แล้วก็ที่หัวเตียงของเราเลยก็จะคล้ายๆกับห้องนั่งเล่นเนาะ เป็นคิ้วไม้แบบสามมิติให้แบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าเราลองซูมดูใกล้ๆ คือมันจะไม่ใช่เป็นวอลเปเปอร์นะครับ เป็นคิ้วไม้ที่เราตกแต่งให้อย่างดีเลย แล้วก็จะมีไฟดาวไลท์ส่องไปที่ผนังให้ด้วยนะครับ โอเคครับ มาในส่วนของตรงนี้ติดเป็นม่านสองชั้นนะครับสำหรับการ ยู วี ให้ ตัวนี้ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ม่านชั้นแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ชั้นที่สองก็จะเป็นม่านสีเทาแบบนี้ ถ้าตอนกลางวันนะครับเรานอนนะครับเราปิดตัวนี้คือห้องมืดสนิทเลยนะครับแล้วก็วิวของห้องนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เป็นวิวสวนสาธารณะข้างล่างแบบโล่งๆเลยนะครับแล้วก็ของลุมพินีนะครับเขาจะเป็นตู้ built-in ให้แบบนี้นะครับเป็นสไตล์ของลุมพินีก็เก็บของได้แบบเยอะเลยนะครับแล้วก็มีช่องลับให้ด้วยตรงนี้สามารถที่จะใส่ของแล้วก็ล็อกกุญแจตรงนี้ก็ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูในโซนครัวกันบ้างดีกว่านะครับโซนครัวของเราก็จะถัดจากห้องนั่งเล่นเถิบขึ้นมาตรงนี้ ตัวนี้เราก็จะบิวครัวให้ใหม่นะครับ เป็นลายหินอ่อนให้แบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บของตรงนี้ได้จุใจเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ฟังก์ชันนี้สำหรับวางไมโครเวฟพร้อมปลั๊กด้านในก็มีให้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นระเบียง ระเบียงห้องเราก็จะใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นใหญ่แบบนี้เลยนะครับ สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้นะครับ เรามีก๊อกน้ำพร้อมกับปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ห้องนี้นะครับเรายังแถมตู้เย็นนะ เป็นโตชิบ้าขนาด หกจุดสี่ คิว สอง ประตูให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาลงมาดูในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของเรานะครับก็จะใช้เป็นสุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับ ห้องน้ำด้านในก็จะกั้นแยกโซนเปียกกับโซนแห้งให้ด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อกี้คุณช้างพาดูห้องแล้วชอบกันไหมคะ
ก็ถ้าชอบห้องนี้นะครับหรือสนใจห้องนี้นะครับ ก็ทักหาเราได้นะครับ ห้องนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน เท่านั้นนะครับ ส่วนกลางก็มีครบเลยนะครับ ทั้งส่วนสาธารณะฟิตเนสก็มีนะครับ ค่าส่วนกลางก็ถูกนะครับที่เนี่ย
อืมมีห้องสมุดด้วยนะ
ใช่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น หรือว่า co-working space ก็มีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ work from home อยู่บ้านก็ลงไปทำงานข้างล่างเปิดแอร์เย็นๆได้เลยนะครับ
อ
แล้วก็เรื่องสินเชื่ออันนี้นะครับเราดูแลให้หมดเลยนะคุณแนน
ืม
ไม่ว่าจะเป็นการพาไปยื่นกู้ธนาคาร การเตรียมเอกสารให้ หรือว่าการช่วยลูกค้าดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยดูเรื่องอัตราดอกเบี้ยของแต่ละแบงค์นะครับ ว่าลูกค้าควรจะไปกู้ที่ธนาคารไหนดี เป็นไงครบ
อืมเรียกได้ว่าดูแลถึงถึงวันโอนเลยเนาะลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะว่าจะแบบต้องทำยังไงต้องปรึกษาใครไงทางเราดูแลให้ครบอยู่แล้วค่ะถ้ายังไงถ้าเกิดชอบนะคะทักเข้ามาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ครบวงจร ข้างล่างนี้เลย
ใช่แล้วก็ถ้าชอบเราติดตามเราไว้เยอะๆเนาะจะได้มีคลิปอื่นๆถัดๆไปมาให้ดูอีกเผื่อไม่ชอบที่นี่ที่อื่นก็มีให้ดูอีกนะคะ
ครับ กดไลค์กด Subscribe ได้เลยจะได้ไม่พลาดห้องนะครับ
ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย